เมื่อออกจากป่าเมฆสภาพภูมิประเทศจะเปลี่ยนไป เราจะเห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ตามไหล่เขา เราเรียกว่า สภาพทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ พืชพันธุ์ไม้จะมีลักษณะแคระแกร็นจากการที่ต้องเผชิญกับกระแสลมแรง และอากาศที่หนาวเย็นจัดตลอดทั้งปี
กิ่วแม่ปานก็คือ โดยภาพรวมก็คือเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ของดอยอินทนนท์ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ จะเป็นป่าทุ่งหญ้าที่เราเห็นนะครับ เป็นป่าทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ ที่มันจะเผยเห็นหินในบางส่วน แล้วก็รอบๆบริเวณก็เป็นทุ่งหญ้าลึกเข้าไปในเขต หลุดจากออกป่าทุ่งหญ้าก็จะเป็นป่าดิบเขาตอนบนนะครับ ที่อยู่สูงในระดับ น้ำทะเลปานกลางก็อยู่ที่ 2,200 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ก็เลยทำให้พื้นที่บางส่วนเนี่ย เป็นสภาพของป่าทุ่งหญ้าบนที่สูงบนที่เขตหนาว ลึกๆลงไป ที่เราเห็นต้นไม้ไม่สามารถต้นไม้ใหญ่ไม่สามารถขึ้นได้บริเวณที่เป็นทุ่งหญ้านี่ก็คือว่าข้างล่าง ส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นหินนะครับ เป็นแผ่นหินที่ บางส่วนที่มันได้เผยตัวให้เราเห็นแล้วก็คือว่า ส่วนตรงที่เราเห็นเนี่ย มันจะโดนลมโดนฝนกัดเซาะจนเผยให้เราเห็น แผ่นหิน ใต้ดินที่เรายืนอยู่ แต่ว่าส่วนอีก ฝั่งหนึ่งด้านหลังจากนี้ไป มันไม่ค่อยจะโดนลมเท่าไหร่ โอกาสที่โดนลมฝน กัดเซาะหน้าดินให้เปิดเผยมาก็ไม่ค่อยเห็น เราเลยเห็นเป็นลักษณะคล้ายป่าทุ่งหญ้า พืชส่วนใหญ่ที่เป็นลักษณะเด่นของมันก็จะมีพวกดอกกุหลาบพันปี นะครับ ตัวนี้ก็บ่งบอกถึงสภาพ ภูมิ อากาศและภูมิประเทศที่คล้ายๆคลึงกับ แถบเทือกเขาหิมาลัย
เมื่อลมหนาวเดินทางมาถึง ดอกกุหลาบพันปีสีแดงก็จะบานสะพรั่งทั่วทั้งขุนเขา บริเวณกิ่วแม่ปานและผาแง่ม คำแดงหรือโรโดเดนดรอน เป็นดอกไม้ประจำชาติเนปาล พบได้ในระดับความสูง 1,700 ถึง 3,500 เมตร ไม้ยืนต้นชนิดนี้เป็นไม้ไม่ผลัดใบ มีความสูง 4-12 เมตร มีดอกเป็นช่อทรงกลมสีแดง ในหนึ่งช่อประกอบด้วยดอก 4-12 ดอก ในช่วงเดือนธันวาคมถึงปลายมกราคม ดอกกุหลาบพันปีจะบานสะพรั่ง น้ำหวานที่หอมหวนได้ดึงดูดเหล่านกนานาชนิด ที่มีทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพ ต่างจับจองและร่วมบรรเลงบทเพลงอันร่าเริงบนยอดดอยแห่งนี้ กุหลาบพันปีไม่ใช่ดอกไม้ชนิดเดียวที่บานสะพรั่งในช่วงเวลานี้ แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ทำให้นกหลายชนิดจับคู่ ผสมพันธุ์ และสร้างครอบครัวใหม่ พันไม้หลายชนิดบนดอยแห่งนี้มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่าง รองเท้านารีอินทนนท์ก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิด ที่มีการกระจายพันธุ์มาจากรัฐอัสสัมประเทศอินเดีย จนถึงทางตอนใต้ของจีน และมาถึงดอยอินทนนท์ มีพบอีกบ้างบนดอยภูหลวงจังหวัดเลย แต่วันนี้มันกำลังจะสูญพันธุ์ มีโครงการเพาะและขยายพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์เพื่อคืนสู่ธรรมชาติ อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เราจึงมีโอกาสได้เห็นมันอีกครั้ง